สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม New Error นะครับ ผมจะพาทุกคนมาทะลวงกุ้งนะ กุ้งหนึ่งกิโลนะครับ ปอกเปลือกผ่าหลังเรียบร้อยอ่า ผมทำเองทุกอย่างเลยนะ กุ้งแช่น้ำปลาร้าเออเมนูนี้ หัวกุ้งผมไม่ได้ไปทิ้งนะครับ เอาไปคั่วนะครับนี่นี่เอาไปคั่วเอาไปคั่วเอาไปคั่ว แล้วก็มีผักนะครับมะระขี้นกมะระจีนใช่ป่ะเขาเรียกมะระจีนใช่ไหม แตงกวาแล้วก็ผักกาดขาว นี่ มีไส้ย่างด้วยเออ ผมย่างเองเหมือนกันนะครับทำเองทุกอย่างลองดูว่า จะแซ่บไหมนะครับเห็นคนอื่นเขากินเลยอยากกินมั่งนะครับ พริกหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ อาจจะเกินหนึ่งร้อยด้วยนะครับผมนั่งนับอยู่นะครับแต่ก็นับแบบลืมๆไปแล้วนี่ ถ้าเกิดไม่สะใจก็ใส่เพิ่มไปอีกนะครับนี่น้ำจิ้มมีเยอะทำเยอะนะครับอาใส่ไปอีกหน่อยแล้วกัน เออ โอเค ไปหากับข้าวกับปลามากินพร้อมผมนะผมบอกเลยว่าผมจะทำให้ทุกคนน้ำลายไหลหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวผมกินเลยแล้วกันนะ เอามือจุ่มเข้าไปเลยนะใช้มือนะขออนุญาตใช้มือนะ มาครับทุกคนมากินด้วยกันนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับเดี๋ยวลองกินก่อนเลยตัวแรก แม่งโคตรเผ็ดเลย แต่มันอร่อยมากครับมันต้องแบบนี้ พริกหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ อ่านี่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 ครับคำที่สอง ซดหน่อยดิ เผ็ดมากผมบอกเลย ดูพริกดิแทบไม่เห็นกุ้ง อ่ะเดี๋ยวลองนี่มั่ง นี่ไส้ย่างนะครับไส้ย่างเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไส้ย่างนะครับ หั่นไปแล้วหั่นไปแล้ว อืม อร่อย อืม หนึ่งกิโลนะครับผมอร่อยอร่อยอร่อย นี่นะครับ ใส่แบบนี้เลยนะครับนี่พริก เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บบอกเลย อืม แก้มมะระหน่อยแล้วกันนะ อืม ใช้ได้เลยเมนูนี้ ทำคนเดียวแซ่บคนเดียว อืม ตักนี้ก่อนดีกว่า อืม อุ้ยนี่มีหกมีหกเล็กน้อยนะครับ ล้นนะครับมันล้นน้ำจิ้มทำเยอะ อืม รสใหม่เนี่ย ไม่สะใจ อร่อยมาก อืม นึง ขอยัดกุ้งเข้าไปก่อน เฮ้ยมันใหญ่ไปว่าผมจะกินได้บ่เนี้ย น้ำลายเยิ้มอ่ะ มันขมนะครับ อืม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  มันขมนะ มะระเนี่ย แต่มันขมแบบอร่อยอ่ะเข้าใจปะ วิธีทำผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับผม กลัวว่าคลิปมันจะนาน อืม อืม เห็นไหมเห็นไหม อืม มันไม่สะใจว่ะ จริงมันไม่สะใจมันต้องมีน้ำอ่ะแป๊บนึง มันต้องมีน้ำ อืม โคตรฟิน อืม ซูดแรงไป ซูดแรงไป เขาเรียกว่าคนยังไม่เซียนนะครับถ้าคนที่เซียนแล้วเนี่ยจะซูดนี่ไม่ไอนะครับผมนี่ไม่เซียน ตามด้วยน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกินน้ำอ่ะ ถ้าคนที่คนที่ซูดอ่ะเขาเรียกซูดป่ะอืมคนเซียนนี่จะไม่ไอนะแต่ผมไอ ผม เพิ่งทดลองนะเพิ่งทดลองแต่ต้องอร่อยจริงอร่อยจริงซื้อเข้าไป หาข้าวหาปลามากินพร้อมผมนะครับ อร่อยจริงอร่อยจริงเมนูนี้นะครับ กุ้งแช่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าต้มสุกนะครับผม ทำเองนะครับผม ปลาร้าก็ของที่บ้านนะครับผม ที่บ้านเขาทำกันเอง เนี่ยต้องแบบนี้ คือต้องต้องใส่พริกอะ นี่นี่ต้องมีพริก ต้องมีพริกด้วย เผ็ดนะ เห็นไหมครับ อืม อร่อย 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 อืม กินแก้มกับมะระนะ อร่อยจริง ดูดิมองไม่เห็นกุ้งเลย พริกคุมไปหมด อื้อหือ อืมเริ่มเผ็ด กินไปสักพักเริ่มเผ็ด อืม อืม เริ่มเผ็ดแล้วก็น้ำมูกน้ำตาก็เริ่มไหลครับผม อืม หัวกุ้ง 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 เอาไป คั่วมา อืม จะกินหมดปะวะเนี่ย โลนึงเนี่ย ผมว่าไม่หมดแน่เลย ผมก็นั่งนับอยู่นะ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ประมาณห้าสิบตัวไม่ถึงห้าสิบตัวนะ กุ้งมันก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะผมก็ กำลังกินนะครับนะสำหรับพวก แช่น้ำปลาแช่น้ำปลาร้าเงี้ยกำลังกินเลยนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมใหญ่ปะใหญ่ปะ อ่ามันก็แบบพอดีคำอ่ะพอดีคำพอดีคำไม่เล็กไม่ใหญ่ ใหญ่ไปมันก็จะดูไม่น่ากิน ฉีกมะระก่อน อ่ะมะระนี่ผมเอาไป เอาเม็ดออกนะครับผม ซื้อก่อนซื้อก่อน ซื้อรอบออง สำลักครับผม เซียนยังไม่พอ แต่รู้สึกว่ามันต้องซดน้ำอ่ะ อร่อยอ่ะ เผ็ด เผ็ดนะครับผม อืม น่าจะไม่หมด ประมาณห้าสิบตัวครับ สี่สิบห้าสิบตัวประมาณนี้ อืม ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่นะ อืม พอดีคำ พอดีคำ <coughs> โอ้ย เริ่มเผ็ดแล้ว <coughs> แล้วหลายคนคงดูอยู่ทำไมผมถึงไม่กินแตงนะครับ ไม่กินผักกาดขาวครับ เพราะว่า มะระนี่ ผมชอบนะ อร่อยมาก แตงนี่ชิดซ้ายชิดขวาไปเลย มีมะระอยู่อะ นี่จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย เอากุ้งใส่เข้าไปหน่อย อ่า นี่ โอ้ย คำนี้ ทะลวงเข้าไป ยันไส้ อุ้ย เผ็ด อืม ผมรู้แล้ว ไอ้ที่เขาบอกว่า กินไปแล้วหวานนะหวานหวาน เออ มันรู้สึกแบบว่า มันหวานจริงนะ อืม มันสดไง หวานหวานหวาน ผมกินแล้วเออ มันหวานดี หวานจัดก็ต้องเอานี่มะระเข้าไป กบความหวานหน่อย อืม อืม ชักอิ่มแล้ว อืม เผ็ด ใช้นี่แก้มหน่อยเผ็ด ไส้ย่างอร่อยมาก อืม อืมไส้ย่าง ซื้อมาทำกินเองครับ ลองมาลองซื้อมาหาทำกินกันบ้างครับไม่ยากไม่ยาก บอกเลยว่าไม่ยาก นี่ ต้องเอามะระ กุ้ง มะระห่อกุ้งมะระห่อกุ้งนี่ ตักน้ำหน่อยอ่า อืม อืมนี่ครับเผ็ด เผ็ด ไม่ไหว เผ็ดมาก ไม่หมดด้วย โลนึง อืม เผ็ดไม่ไหวอีกคำเดียวพอ พริกเต็มไปหมด แต่มันไม่เผ็ดมันก็ไม่อร่อยนะอืมพวกของพวกเนี้ย ไม่เผ็ดไม่อร่อยจริงๆนะ เนี่ยใส่พริกเข้ามาหน่อย อืม มะระหน่อยด้วย อืม พอแล้วผมนะผมพอแล้วผมว่ามะระขี้นกอ่ะ ขมกว่ามะระจีนอีกนะเนี่ยมะระขี้นกแต่อร่อยนะคนกินเป็นอร่อยเลยนะ เผ็ดครับไม่ไหว กินไม่หมดด้วย อืม กินไม่หมดด้วยจริงๆเผ็ด โอเคครับผม วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเดี๋ยว ติดตามผมนะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอผมคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำอะไรกินต่อนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยครับกดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ